สบายดีเบิดสุขุสุคน
แม่ทำไม
เออเท่าอันไม้ไป ไอ้ตุจ่าแม่มันบายดีก็ลูกพี่พี่มาปิดหน้าให้แม่พี่ ตุจ่าก่อน
ชูชา
เอ อไอ้จะไปใช้
ไปนุ่งนะ
เออไอ้ลงนา ลงนาน้ำไอ้เด้อป้าลุง
นุ่ม
ค่อยย่างเด้อลูกเด้อ
ไปนุ่ม
อืมค่อยย่าง ไอ้ค่อยย่าง
แม่น้ำ
เออย่างก็ย่าลงรถ
น้ำลงมือเลย
เออไปย่าง
เดี๋ยวอ่ะ
เหยียบรถ
เดี๋ยว
เหยียบรถน้ำมาไปรถ เออโอ้ยหูความอยู่ไป ไปบ้านมันมีน้ำเนี่ย ลงนาเด้อนี่ ไอ้ลงเบิ่งข้าว
นะ
เออบ่ลงเหยียบน้ำ ไปไป ไปชิงไปรถชิงไปรถ
เอ๊ะ
ชิงไปรถ
แม่ แม่แม่
ชบชัยอ่า
ใส่ตูให้พ่อเลยเด้อ พ่องัวเด้อ
อย่าลงผู้อยู่หันบ่
ปลูกอยู่ ของคนอื่น มันเล่นกินกัน
เอาตัวเดียวแล้วว่าลง
เล่นมาข้ามพุทธไปได้ก่อน บ่ฟัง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 ไหนเพิ่นนี่ไหน
อัดบ่
เออ
อัดมา มา เนี่ย มา
บ่มีบ่มีหมามันไปพอแห้งล่ะ ไป
ไปใช้ละงัว
ยังลงท่าโพะ ไป
แม่น้ำนายไป
เออเออไปไป
แม่
มึงเข้าเฮาเนี่ยบ่งามไอ้เออ
ไม่ที่มา
มันบ่มีมันตายไปละมามัน ไปย่างลง
แม่ที่มา
ไปลูก มันเข้าเหล้าบ่เฮ้ย
แม่ปลา
บ่มีป่าลูก
มีปลาไปไปแล้ว
เลาะทงไห่ทงนา
ปลาไปแล้วอ่ะ
ผลเศร้าแล้วก็พาลูกมาลงเลาะ
ลูก จะ
ไอ้
จะ
โอ้แดดก็มีบ้านนี่
ไป
เออจับย่างดีๆได้หัวปักกระเทียมลงหน้าเลย เฮ้ย <laughs> หนูหนูหนู
โน่โน่โน่
หนู
ไปเลยล่ะ
ไปย่างย่าง
ไม่มีดบ่เข้ามีดจอยพังเด็กกระปือ
ไปไป
ติดยากบ่ <laughs> ไม่ตรงคันหน้าเป็น
จบ
ตรงคันหน้าเป็นเหนียวไหน ตรงน้ำบ่โอ้เป็นเหนียวไหน
<laughs>
ไหน ไม่อยากให้อุ้มนะวันนี้
เออตกขนาดล่ะ
<laughs>
<laughs> เอามักลิ้นไหมบ้านี้ มักลิ้นไหมมักลิ้นฟ้า
เดี๋ยวห้วยอะไรตัวนี้
บุป่าบุน้ำเข้ามาพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ โอ้ย แมงแคน หาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ก็มีแต่แหนงมันได้บ้านนี่ แหนงหน่อไม้ แหนงก็เอาพี่น้อง แหนงหน่อไม้ หน่อมันอยู่จ้ะ ไม่หาหน่อมันกันเด้อ โอ้บ่มีหน่อแล้ว มีแต่แหนงมันนะอ๋อย พาคุณเข้าไปก็ได้ มันมีผาเนอะ นี่ได้แหนงมัน มันอยากห้วยแล้วนะไม่ค่ะ บุป่าบุดงหาหน่อไม้ กับลูกชายค่อย เอามาพี่ลูก เอามาพี่แม่โปกเอา ใส่แม่หมวกฮะ
มันหนาว
มันฮ้อนเลย
มันร้อน
เอาถือเว้นถือเว้น
มันร้อน
เออฮ้อนเอาไปใส่เลยย่า ให้ปอกไม้ก่อน คมหอมเหรอวะบวบหอมบ่วะเออบวบหอมว่ะ หน่อไม้
บนโตนะจะปลูกอยู่สวนนะ
เออ อยู่แถวนี้ก็บวบหอมค่ะลูก เหน่งนางมันก็
ก็หาก็เอา
นี่ นี่ โอ้มันออกตลอดหักตลอดมันก็ ไม่นะ มันวันยาว เหน่งนางมันก็มีนะ
นี่เอาหน่อไม้
อืมใหม่
ก็หาก็หักเอา